กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะคุยกับโต๊ะวิเคราะห์บอลทรรศนะฟุตบอล ทีเด็ดบอล ต้องคุยกับโต๊ะนะครับ วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะจัดมาให้เน้นๆนะครับกับศึกยูโรปา ลีกนะครับ ศึกนี้เนี่ยผมยกมาให้สองคู่นะครับแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอีกสองคู่นะจัดไป ทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะครับก่อนจะไปรับชมสี่คู่ที่จัดมาให้ในวันนี้นะครับเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนกันก่อนดีกว่านะครับเมื่อคืนเนี่ย แอดเนี่ยจัดไปให้ทั้งหมดห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นคลับบรูซพบกับอาตาลันตานะครับ คู่นี้เนี่ยแอดเนี่ย เชียร์ให้ อยู่ทางฝั่งของอาตาลันตาอาตาลันตานะครับซึ่ง ตามแฮนดิแคปเนี่ยอาตาลันตาเนี่ยเป็นทีม ทีมต่อนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยสกอร์จบไปที่ คลับบรูซชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปกันต่อที่คู่ที่สองนะครับ เซลติกนะพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่นี้เนี่ยตามแฮนดิแคปแล้วเนี่ย บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นฝ่ายบอลต่อนะครับสกอร์เนี่ย จบไปที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับซึ่ง จากตามแฮนดิแคปเมื่อวานนะครับ ไม่พอจริงๆนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่นี้ก็ไม่เข้าเป้าเหมือนกันนะครับคู่ที่สามนะเป็นเฟเยนูร์ดนะครับพบกับ เอ ซี มิลานนะครับ ตามแฮนดิแคปเนี่ย เอ ซี มิลานเนี่ยเป็นฝ่ายบอลต่อนะครับซึ่ง สกอร์คู่นี้เนี่ยจบไปแบบเหลือเชื่อนะครับ เอ ซี มิลานเนี่ยไปแพ้ไปแพ้เฟเนยูด เฟเยนูร์ดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโหน่าเสียดายจริงๆนะสำหรับคู่นี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าทีมใหญ่จะโดน ทีมแบบเล็กๆล้มเข้าไปได้นะครับแล้วคู่ที่สี่เนี่ย เป็นโมนาโกนะครับพบกับเบนฟิก้านะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยตามแฮนดิแคปแล้วเนี่ย โมนาโกเนี่ยเป็น ฝ่ายบอลต่อนะครับแต่ซึ่งเมื่อวานเนี่ยแอดแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของเบนฟิก้าไปนะครับ ซึ่งสกอร์จบมานะเป็น เบนฟิก้านะครับที่สามารถเอาชนะโมนาโกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้คู่นี้เนี่ยเข้าเป้านะครับ และคู่สุดท้ายนะเป็นคู่ทีเด็ดนะ แบบจัดให้เน้นๆเลยนะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่ง แฮนดิแคปเนี่ย เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะที่เป็นบอลต่อครับ หนึ่งจุด สองห้า นะ แต่ ผมพูดตรงๆนะครับว่า ช่างน่าเสียดายจริงๆครับซึ่งคู่นี้เนี่ยจบไปที่ ผลสกอร์สองประตูต่อสองนะครับ ดันมาโดนยิงในนาทีสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โหทำให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับต้องขออภัยจากใจจริงนะครับเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อคืนนะแอดไม่สามารถกู้หน้ากลับมาได้นะครับ เพราะว่าแอดแนะนำไปเนี่ยห้าคู่นะครับเข้าเป้าคู่เดียวคือคู่โมนาโกกับเบนฟิก้านะครับที่แอดแนะนำให้ เชียร์ทางฝั่งของเบนฟิก้าไปนะครับและทางวันนี้นะครับ เรามาพูดถึงกันวันนี้ดีกว่านะเมื่อวานคือเมื่อวานนะซึ่งต้องขออภัยจากใจด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจัดมาให้นะครับเป็น ศึก ยูโรปาลีกนะครับสองคู่และ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกสองคู่นะครับจะไปด้วยกันทั้งหมดสี่คู่เนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคู่ของยูโรปาลีกเนี่ยมีมิดทิลแลนด์พบกับโซเซดัดนะครับแล้วก็ปอร์โตพบกับ เอ เอส โรมานะครับคู่ของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับมี เก้นนะครับแล้วก็เลอันเบติสนะครับ แล้วก็โคเปเฮเกนพบกับไฮเดนเฮลนะครับ ซึ่งสี่คู่ในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันดีกว่านะครับ เราไปพูดกันถึงคู่แรกดีกว่านะครับคู่แรกเนี่ย เป็นมิดทิลแลนด์นะพบกับเลอันโซเซดัดนะครับ เตะตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับ ต้อง บอกเลยบอกได้ว่า สูสีกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทางของมิดทิลแลนด์นะครับน่าจะ ดูดีมากกว่านะครับสำหรับห้านัดหลังเนาะ ห้านัดหลังของมิดทิลแลนด์นะครับชนะมาสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับและทางของโซไซดัดนะครับ ชนะมาสามแพ้ไปสองนะครับ ก็ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับฟอร์มของทั้งคู่นะครับอาจจะสูสีกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Head to Head นะครับสองคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ จะมาเจอกันก็วันนี้นะครับเราไปพูดถึงผู้เล่นที่บาดเจ็บกันดีกว่านะครับ มิดทิลแลนด์นะครับมีบาดเจ็บทั้งหมดสามคนนะครับเป็น โอสันนะครับแล้วก็ โอลาฟสันนะครับแล้วก็เป็น ปุยซังโชนะครับที่บาดเจ็บอยู่นะทางฝั่งของโซเซดัดนะครับเป็น ซูเบเดียนะครับมูนอสนะครับแล้วก็ ออดิโอซอลล่านะครับตาโอเล่นะครับที่บาดเจ็บนะครับเราไปดูถึงผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับ คู่นี้นะครับ คู่นี้เนี่ย ทางฝั่งของมิดทิลแลนด์นะมาในรูปแบบของแผน สี่ สาม สาม นะและทางฝั่งของ โซเซดัดเนี่ยมาในรูปแบบของ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ โอ้ พอดูแล้วเนี่ยทางโซเซดัดเนี่ยนักเตะเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับ มีกองหน้าอย่างโอยาซาบาวนะครับ ปีกขวาอย่างคูโบะนะครับปีกซ้ายเป็นโกเมสนะครับแล้วก็ ตรงกลางครับเป็นเมนเดสกับซัวร่านะครับ กลางรับเนี่ยเป็น ซูบิเมนดี้นะครับ แบ็คขวาเป็น อัมบูลูนะครับ แบ็คซ้ายเป็นโลเปนะครับ เซนเตอร์แบ็คเนี่ยใช้เป็น อูรัตตอนโดนะครับ แล้วก็ แอดเกิร์ดนะครับ ซึ่งทางฝั่งของมิดทิแลนด์ครับ เจ้าบ้านนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นร้อยลอสซี่ลอสซี่นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นปอลินโยนะครับ แบ็กขวาเป็นเอ็มบาบูนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นเบกกับ เดียโอนะครับ แล้วก็ ตรงกลางสามคนใช้เป็นโซเลนเซนนะครับ แอนเดอร์สันนะครับ แล้วก็ บิชโคฟนะครับ ปีกซ้ายเนี่ยใช้เป็นซิมเซอร์นะครับ ปีกขวาใช้เป็นโอซอโลนะครับ แล้วก็กองหน้าใช้เป็นบักซานะครับ ซึ่ง คู่นี้เนี่ยตามแฮนดิแคปนะครับ เลอันโซไซดัดนะครับ เป็นฝ่ายต่อนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ว่า คู่นี้เนี่ยแอดแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของมิดทิแลนด์นะครับ ซึ่งทัศนฟุตบอลของแอดในวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้เนาะ ก็จะเป็น ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ทัศนฟุตบอลของผมนะครับ เกมในรอบแรกนะครับ เพย์ออฟนัดแรกนะครับ มิดทิแลนด์เนี่ยเปิดเตรียมเปิดสนามนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมโซเซดัดนะครับ โดยเจ้าบ้านเนี่ยมิดทิแลนด์จบการแข่งขันในรอบ ลีกเฟสด้วยอันดับที่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นอันดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เมื่อเทียบกับทีมอื่นๆนะครับในกลุ่มเดียวกันนะฮะ แต่ว่าในขณะที่โซเซดัดนะจบมาในอันดับที่ สิบสาม นะครับ โดยมีแต้มมากกว่าเจ้าบ้าน สอง คะแนนนะครับ ซึ่งทำให้ทีมเยือนนะครับได้เปรียบและได้เปรียบในการแข่งขันนัดที่สองที่จะกลับไปเล่นในบ้านของตัวเอง แม้ว่ามิดทิแลนด์จะมีข้อได้เปรียบจากการเล่นในบ้านในนัดแรกนะครับ แต่พวกเขากลับทำผลงานในบ้านได้ไม่ดีนักในรอบลีกเฟสที่ผ่านมานะครับ โดยชนะเพียงแค่หนึ่งในสี่เกมที่เล่นในบ้านของตัวเองครับ ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้เกมนี้เนี่ย คาดว่าพวกเขานะครับต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากลำบากในเกมนี้ครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างโซเซดัดนะครับ ซึ่งมีฟอร์มที่แน่นอนของทีมเยือนและคาดว่าจะทำได้ดีพอที่จะรักษาผลเสมอในเกมนี้ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยทางมิดทิแลนด์นะครับ น่าจะ สู้อาจจะไม่ไหวนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะยันเสมอ เอาไว้ได้นะสำหรับการเจอกับโซเซดัดนะครับ ซึ่ง คู่นี้เนี่ยแอดก็เลยแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของ มิดทิแลนด์นะครับ สกอร์เนี่ยน่าจะจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้ามีโอกาสฟลุกนะ มิดทิแลนด์เนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยมีโอกาส จบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เราไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับในศึกยูโรปาลีกอีกเช่นเดิมนะครับ คู่ที่สองเนี่ยเป็นปอร์โต้นะครับ พบกับ เอ เอส โรม่านะครับ เตะตอนตีสามนะครับ คู่นี้นะครับ ผลฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับ ทางปอร์โต้เนี่ย ฟอร์มไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าห้านัดหลังเนี่ยเสมอมาสามนะครับ ชนะแค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับ ทางฝั่งของ เอ เอส โรม่านะครับ ห้านัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับคุณผู้ชม ทางฝั่งของ Head to Head นะครับคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วนะครับห้านัดนะครับ ห้านัดเนี่ยต้องบอกว่าปอร์โต้เนี่ยชนะไปสองนะครับเสมอสองนะครับแล้วก็ทาง เอ เอส โรม่าเนี่ยชนะไปหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแต่ว่า เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ย ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ แต่ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้าแล้วนะคุณผู้ชมผมคิดว่า ฟอร์มการเล่นเนี่ยหรือว่านักเตะเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอชมกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปดูผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับทางฝั่งของปอร์โต้นะครับ มาคาโน่นะครับที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็ เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็มาโกกุลิกกุจิกนะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับทางฝั่งของเอเอโรมานะครับเป็น เป็นเลนนะครับ ที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ไปดู ผู้เล่นที่อาจจะได้ลงเล่นในศึกยูโรป้าในวันนี้ดีกว่านะครับปอร์โต้เนี่ยมาในรูปแบบของแผน สามสี่สองหนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นคอต้านะครับ เซนเตอร์แบ็กสามคนเป็นโอตาวิโอนะครับเปเรแล้วก็ ดิจาโร่นะครับ กลางคู่เนี่ยใช้เป็นวาเลล่านะครับแล้วก็ เอตาควิโอนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยใช้เป็นมัวล่านะครับฝั่งขวาใช้เป็นมาริโอนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ใช้เป็นมอล่านะครับกับเปเป้นะครับแล้วก็กองหน้าใช้เป็นอาร์ฮีโฮวานะครับ ทางฝั่งของโรม่านะครับมาในรูปแบบของแผน สามสี่สองหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็น ซิลล่านะครับแล้วก็ผู้เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นฮูเมลนะครับ สามคนเนี่ยฮูเมลแมนซินี่นะครับแล้วก็ เอนดิก้านะครับ กองกลางนะครับใช้เป็นโคเน่กับ พาราเดสนะครับแล้วก็ ฝั่งขวาเนี่ยใช้เป็น ซีลาเมเกอร์นะครับแบ็คแล้วก็ฝั่งซ้ายใช้เป็นอันเจลินอัน อังเจลิโนนะครับ ตรงกลางเนี่ย ใช้สองคนนะครับใช้เป็นดีบาร่ากับ พีซิพีซิลี่นะครับ กองหน้าใช้เป็นโดบโดบบิกนะครับ มาพูดกันถึงแฮนดิแคปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ปอร์โต้เนี่ยเป็นฝ่ายต่อนะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับคู่นี้เนี่ย เราไปพูดถึง ทัศนฟุตบอลของคู่นี้กันดีกว่านะครับ สำหรับแอดนะครับคู่นี้เนี่ย แอดมองว่า ในศึกยูโรปาลีกนะครับเกมในรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับปอร์โต้เนี่ยเตรียมเปิดสนามนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีม เอ เอส โรม่านะครับโดยเฉพาะพวกเขาจะต้องพบกับงานที่ยากลำบากในการเยือนปอร์โต้นะครับ โดยทีมจากอิตาลีนะแพ้ให้กับปอร์โต้ทั้งสามครั้ง ที่ทั้งสองทีมนะครับเคยพบกันในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับในการแข่งขันนี้ถือเป็นการตัดสินว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับโดยทีมที่จะชนะได้ เจอกับคู่แข่งที่มาจากสเปนอย่าง แอตเลติกบิลเบานะครับหรือทีมคู่แข่งร่วมเมืองอย่างลาซิโอนะครับที่ก่อนหน้านี้มีผลงานที่ไม่คงที่ในเซเรียอานะครับ ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่ว่าพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงแปดนัดจากเก้านัดล่าสุดในลีกนะครับทำให้ทีมมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะยังคงมีปัญหาการเล่นนอกบ้านที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับและยังต้องปรับกันต่อไปในขณะเดียวกันปอร์โต้เนี่ยกำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับหลังจากต้องปรับตัวเข้ากับแท็กติกใหม่ของโค้ชคนล่าสุด แม้ว่าจะยังไม่ค่อยนิ่งแต่ก็น่าจะอาศัยการเล่นในถิ่นที่เป็นปัจจัยสำคัญชนะไปได้ก่อนในเกมนี้นะสำหรับปอร์โต้นะครับ ก็คือฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องบอกว่า ห้านัดหลังของปอร์โต้นะครับที่เราเห็นว่าทำไมถึง ปอร์โต้เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีนักนะครับก็คือเกิดจาก การที่เปลี่ยนแท็กติกหรือว่าเปลี่ยนโค้ชมาใหม่นะครับทำให้แท็กติกเนี่ยเปลี่ยน คนผู้เล่นก็ต้องปรับปรับกันไปนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าปอร์โต้เนี่ยน่าจะทำได้นะครับเล่นในบ้านเนี่ย ก็ สกอร์เนี่ยผมคิดว่ายันไหวๆเลยก็คือจบเสมอนะครับอาจจะไม่น่าเกลียดมากนะครับแต่ว่า บอลถ้วยอ่ะเล่นเสมอไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ครับผมว่ายังไงก็ ปอร์โต้ก็ต้องเล่นเต็มกำลังครับน่าจะมีโอกาส เอาชนะไปได้ก่อนแล้วไปยันเสมอในนัดหน้านะผมคิดว่าปอร์โต้น่าจะคิดอย่างนี้มากกว่านะน่าจะใส่เต็มสูบอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สองนะเป็นศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่แรกเนี่ยเป็น เค เอ เกนนะครับพบกับเรอัลเบติสนะครับเตะกันตอนตีสาม ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับ เกนเนี่ยชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอสี่ ซึ่งยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังนะครับ ทางของเบติสนะครับห้านัดหลังเนี่ย ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามนะครับ สำหรับ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของสอง ทีมนี้นะครับเราไปดูกันที่ head to head นะครับสองทีมนี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสำหรับ เกนและเรโอเบเรอัลเบติสนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับไปดูที่ผู้เล่นบาดเจ็บกันดีกว่านะครับ ทางฝั่งของเกนนะครับมี อมมานะครับอมบ้า ฮูซาเกอร์นะครับดีนะครับแล้วก็ฟาดิฟาดิก้านะครับวัน วันเดนเบิร์กนะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับทางฝั่งของเรอัลเบติสนะครับก็มีคาคาวาโฮนะครับ ลุยเบลนะครับเบเลลินนะครับ ฟอร์นอลนะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับโอ้โหแต่ละทีมนะครับมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ ไปดูผู้เล่นที่มีโอกาสได้ลงเล่นใน ศึกวันนี้กันดีกว่านะครับ ทางของเก้นนะมาในรูปแบบของแผน สาม ห้า สอง นะครับและทางฝั่งของเบติสเรอัลเบติสนะครับมาในรูปแบบของแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับซึ่ง มีทีเด็ดก็คืออันโตนีนะครับที่ย้ายมาจาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับแอนโทนีนะครับซึ่ง เราต้องมาดูกันว่า อยู่ที่นู่นกับอยู่ที่นี่นะฟอร์มเป็นยังไงนะเพราะว่า ต่างที่ต่างสไตล์นะครับต่างทีมต่างต่างแท็กติกนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ เราไปดูกันที่แฮนดิแคปนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับ แฮนดิแคปเนี่ย ทางฝั่งของ เรอัลเบติสนะครับเป็นฝ่ายต่อนะครับ ศูนย์จุด สองห้า นะครับ แต่ว่าทรรศนะฟุตบอลของคู่นี้สำหรับแอดนะครับแอดอยากแนะนำว่า ในศึกยูโรในศึกยูฟ่านะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเกมในรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับ เค เอ เกนนะครับเตรียมเปิดสนามนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมเรอัลเบติสนะครับ โดยเจ้าบ้านเก้นเนี่ยจบการแข่งขันในรอบลีกนะครับ ด้วยอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับในรายการนี้ครับโดยมี เก้า คะแนนซึ่งถือเป็นผลงานที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะขณะที่เบติสนะครับทีมเยือนมีคะแนนดีกว่าเล็กน้อยอยู่อยู่ในอันดับที่ สิบห้า นะครับ ด้วยคะแนน สิบ คะแนนนะครับ แม้ว่าช่วงฟอร์มของทีมเยือนจะไม่ค่อยดีนักในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่พวกเขายังมีผู้เล่นระดับคุณภาพสูงอยู่ในทีมนะครับซึ่งสามารถพลิกเกมได้ในทุกสถานการณ์นะครับ ทีมจากสเปนนับแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวในช่วงท้ายของรอบลีกนะครับโดยสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สาม จาก สี่ นัดสุดท้ายนะครับซึ่งถือเป็นสัญชาติสัญญาณที่ดีในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในรอบเพย์ออฟนี้นะครับ ทำให้เกมนี้เนี่ยคาดว่าเบติสนะครับยังคงรักษาฟอร์มที่ดีต่อเนื่องและสามารถคว้าชัย ในเกมเยือนนัดนี้ได้นะครับด้วยการเล่นที่มีความสมดุลและเด็ดขาดที่มากกว่านะครับจึงน่าจะเข้า เข้ารอบไปได้ก่อนนะเข้ารอบของผมที่ในที่นี้อาจจะใช้คำผิดนะครับต้องบอกว่าอาจจะชนะไปได้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเล่นในบ้านอีกทีนึงเนี่ย ก็อาจจะแบบสบายแล้วนะครับผมคิดว่าเรอัลเบติสเนี่ยน่าจะ ปิดสกอร์ไปได้ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ซึ่ง สกอร์ที่ผมคาดไว้นะผมคิดว่าเรอัลเบติสนะน่าจะจบไม่เกินศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับน่าจะชนะแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับหรือว่าอย่างมากก็คงชนะสองลูกนะครับ เราไปกันต่อที่คู่สุดท้ายนะครับในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นโคปาเฮเกนนะพบกับไฮเดนเฮลนะครับ เตะกันตอนตีสามนะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับ โคเปเฮเกนเนี่ยห้านัดหลังเนี่ย ชนะสามแพ้สองนะครับทางฝั่งของไฮเดนเฮลนะครับห้านัด ห้านัดหลังเนี่ยแพ้ไปถึงสี่นะเสมอมาแค่หนึ่งนะครับ ซึ่งฟอร์มการเล่นเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่า ไม่ค่อยน่าชื่นชมสักเท่าไหร่นะครับ Head to Head นะครับ ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูที่นักเตะ ติดโทษแบนและบาดเจ็บกันดีกว่านะครับ ทางโคเปเฮเกนนะครับ บาดเจ็บไปถึงหกคนนะครับ เป็น ลีลาเกอร์นะครับ โฮเจอร์นะครับฟอฟอกนะครับ บอยเลไซบอยเลเซนนะครับ แล้วก็ คอน คอนเนลุสนะครับ แล้วก็ บัจจี้นะครับ ซึ่งทางฝั่งของไฮเดลไฮเดลเฮลนะครับ บาดเจ็บไปเนี่ยสองคนนะครับ เป็นฟอร์เรนบัสนะครับ แล้วก็ดอสนะครับสองคนที่บาดเจ็บนะครับ ไปดูนักเตะที่มีโอกาสได้ลงเล่นกันดีกว่านะครับ โคเปเฮเกนเนี่ยมาในรูปแบบของแผน สี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ และทางฝั่งของไฮเดลเฮลนะครับ มาในรูปแบบของแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่า จะเป็นยังไงนะสำหรับคู่นี้นะ เราไปดูกันที่แฮนดิแคปนะครับ คู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปเนี่ยเป็น โคเปเฮเกนนะครับที่ เป็นฝ่ายต่อนะครับ ศูนย์จุด เจ็ดห้า นะครับ ซึ่งทัศนวิสัยบอล ของแอดในคู่นี้นะครับ แอดเนี่ยแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของโคเปเฮเกนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังทัศนะฟุตบอลของผมกันดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งยูฟ่า ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยในรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับโคเปเฮเกนเนี่ยเตรียมเปิดสนามนะต้อนรับการมาเยือนของทีมไฮเดลเฮลนะครับ โดยในช่วงสิ้นสุดของการแข่งขันรอบลีกนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ห่างกันเพียงแค่สองคะแนนและมีอันดับห่างกันแค่สองตำแหน่งโดยไฮเดลเฮลนะครับจบในอันดับที่สิบหกของตารางบุนเดสลีกานะครับ ซึ่งทำให้พวกเขาได้เป็นทีมสุดท้ายที่ได้รับการจัดอันดับในการจับ ฉลากนะครับสำหรับรอบเพย์ออฟนี้นะครับ ทีมจากเยอรมนีนะครับเคยแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งในลีกและตนของตนเองนะครับ และในฟุตบอลยุโรปในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าพวกเขาจะมีผลงานที่ดีในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ฤดูกาลนี้กลับไม่เป็นไปตามที่หวังนะครับ โดยเฉพาะในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปนะครับ ซึ่งทำให้คาดว่าทีมเยือนอาจจะยังคงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากต่อไปนะครับ ในการพบกับโคเปเฮเกนนะครับ เพราะดูเหมือนจะพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งนี้มากกว่า แต่พวกเขามีความมั่นใจในการเล่นที่บ้านและมักจะทำผลงานได้ดีในเวทียุโรปนะครับ เกมนี้จึงน่าจะกุมความได้เปรียบได้มากกว่านะครับ ทางฝั่งของโคเปเฮเกนนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทัศนวิสัยบอลผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ก่อนจากกันนะครับตามเช่นเดิมนะครับ มีการสรุปวิเคราะห์บอลให้นะครับ สี่คู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นมิดทิลแลนด์พบกับโซเซดัดนะครับ แอดเนี่ยเชียร์ให้อยู่ทาง บอลรองอย่างมิดทิลแลนด์นะครับ คู่ที่สองเนี่ยเป็นปอร์โต้นะครับพบกับโรม่านะครับ แอดเนี่ยเชียร์ให้อยู่ทางฝั่งของ บอลต่อปอร์โต้นะครับ เก้นพบกับเรอัลเบติสนะครับแอดเนี่ยแนะนำให้อยู่ทางฝั่งของบอลต่ออย่างเบติสนะครับแล้วก็โคเปเฮเกนพบกับไฮเดเฮลนะครับ แอดก็ยังคงแนะนำให้อยู่ฝั่งบอลต่ออย่างโคเปเฮเกนนะครับ ยังไงต้องบอกก่อนว่าการวิเคราะห์ของผมเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องเสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยที่หากทำให้ท่านใดผิดหวังนะครับ การวิเคราะห์ผมเนี่ยแค่เป็นเบื้องต้นนะครับหากท่านใดชื่นชอบนะครับก็ ลองเชียร์ตามกันได้นะครับแล้วก็ ในส่วนนี้นะครับหากว่าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดถูกใจ กด follow ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับยังไงวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ